มาแล้วครับผม สวัสดีเพื่อนพ้องในวัยรุ่นด้วยนะครับนะ คลิปนี้ผมเอาปลามาเปิดแบ่ง นะครับ เป็น Black Star ไม่มีมุกนะ <laughs> นะครับ มีมุกเม็ดเดียวนะครับ ที่ตัว เท่าที่สังเกตนะครับ นี่ นะเกิดจะเป็นโกไลท์นะครับตัวนี้ ถ้าเกิดว่าลอกท่อนตัวหมด แล้วเหลือที่เครื่องไว้เนี่ยแจ่มเลย นะครับ แต่ติดแดงตัวนี้นะครับ เออตัวนี้นะเป็นในคอกของ Copper Star Tail หรือ Star Tail มุกทองนะครับ ชุดที่ fail ไปนะ ปรากฏว่าติดสีดำเยอะนะครับ สีแดงน้อยนะ ก็เดี๋ยวแถมตัวเมียชุดคอกดำดำทั้งคอกให้ไป เอาไปเข้ากันนะครับ ก็คือเป็นพี่น้อง น้องพี่เป็นเครือญาตินะครับ เข้ากันได้ เอาเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ มาเข้ากัน นะ ถ้าเกิดว่าหลุดแดงก็เหมือนตัวข้างหลังนะครับ นี่ แวบๆนะ ตามนี้นะครับ ตัวนี้เครื่องใหญ่นะครับ กระโดงฐานกว้าง สูงด้วยนะครับ แต่ว่าการแรกต่ำไป นะ แล้วก็หางนี่กลางเป็นตัว C นะครับ นี่ตามนี้มัน C C คล้ายๆ ตัว C อะ C แบบว่า C มีปากอะครับ นะนี่ตามนี้ตามคลิปนะครับผม นะฮะตะเกียบเหรอ เหมือนจะแตกสองแต่ว่ามันไม่ได้แตกแบบว่า เหมือนรากมะม่วงนะครับ <coughs> มันแตกปลายๆเนาะ แล้วก็เอาที่ชอบนะครับนะ ส่วนตัวเมียเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ แถวๆนี้นะครับวิดีโอ นะ ก็ใครที่ชอบก็ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ครับผม มาแล้วครับผม
สวัสดีเด็กๆ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ตาด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตานะนะหลานๆโอ้ย
ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกดแชร์ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำปลาและคลิปต่อๆไปด้วยนะ
โอส กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และปลาสวยๆจากช่องชิวเบต้า
เฮ้ยเฮ้ยใครยังไม่ทำตามนะฮะทำตามเดี๋ยวนี้นะนะเฟ้ยอย่าให้รู้นะ
อืมๆเมื่อกี้มัน มีคนยังไม่ทำตามอย่างนั้นเหรอ?